ต้นรายการครับเป็นเรื่องราวของพี่น้องประชาชนที่บ่นอุบเลยช่วงนี้อากาศร้อนอากาศร้อนเสร็จปั๊บพืชผักต่างๆเวลาเราไปซื้อในตลาดราคามันเป็นยังไง
แพงสูงขึ้นนะไข่ไก่นะ
อ่า
ไข่ไก่ราคาขึ้นผัก
ผักเอยผักชงผักชีราคาสูงมากๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วครับเปิดรายการเลยคุยกันชัดเจนเลยดีกว่าว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนเนี่ยวันนี้ฮะเราได้มีการเชื้อเชิญนะฮะท่านอธิบดีกรมการค้าภายในมาพูดคุยกันว่าภัยแล้งเนี่ยมันส่งผลให้พืชผักของเราเนี่ยราคามันสูงขึ้นอย่างไรมันไม่มีผักคนต้องการเยอะและท้ายที่สุดเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงด้วยรวมถึงการใช้จ่ายของผู้ปกครองด้วยนะ
ค่ะ เปิดเทอมแล้วเนาะช่วงนี้นะคะ
อ่า อ่ะต้อนรับกันเลยฮะท่านวัฒนศักย์เสือเอี่ยมครับอธิบดีกรมการค้าภายในฮะซึ่งท่านอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบอลคุณเมย์นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
ผู้ผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ครับต้องถามคำถามแรกเลยนะฮะเรื่องราวของตอนนี้ไปตลาดนะฮะผักชงผักชีโอ้โหทุกอย่างเลยราคาผักเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมากๆเลยตอนนี้ต้องเรียนถามท่านอธิบดีกรมการค้าภายในว่าตรงนี้ปัจจัยหลักเลยเนี่ยมันเกิดจากอะไรฮะที่ราคาผักสูงขึ้นครับ
เอาเดี๋ยวก่อนนะครับเมื่อกี้คุณบอลบอกว่าผักชี
อืม
ขึ้นไปตอนนี้มันมีปรับลดลงมาบ้างแล้วนะครับในเรื่อง
อ่า
ค่ะ
นะฮะก็สืบเนื่องจากเนี่ยแหละครับปัญหาที่ราคาผักแพงขึ้นเนี่ยนะฮะก็เนื่องจากสภาวะอากาศอันนี้ต้องยอมรับนะครับเพราะว่าอากาศที่ร้อนขึ้นเนี่ยอย่างปีนี้กับปีที่ผ่านมาเนี่ยอากาศร้อนขึ้น
อืม
สองถึงสาม องศานะครับโดยเฉลี่ยนะครับแต่บางพื้นที่ก็อาจจะร้อนมากกว่านั้นนะครับเอ่อแล้วก็ภาวะแห้งแล้งด้วยอันนี้ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งเรื่องของน้ำนะครับอันนี้ส่งผลอย่างยิ่งเลยต่อในเรื่องของการเพาะปลูกเพราะภาวะภาวะอากาศร้อนและแล้งเนี่ยนะฮะส่งผลต่อคุณภาพของผลผลิตและก็การเจริญเติบโตของผลผลิตทางการเกษตรทุกตัวด้วยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผักนะครับโดยเฉพาะผักผักที่มันมีความอ่อนไหวมากๆก็เช่นหอมต้นหอมผักชี
ครับ ครับ อืม อื
นะครับ
ม
อืมค่ะ
อันนี้ จะส่งผลอย่างมากนะครับสภาวะอากาศเหล่านี้นะครับ
นี่เป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้ผักที่มีความอ่อนไหวเนี่ยมันก็เจริญเติบโตไม่ได้
ใช
ความต้องการคนก็ยังสูงขึ้นอยู่อ่าราคาผักก็เลยสูงขึ้นตามสภาพภูมิอากาศอืมอีกหนึ่งเรื่องครับที่ต้องถามเลยภัยแล้งในช่วงนี้แน่นอนครับไปตลาดก็เจอกับเรื่องราวของทุเรียน
่ ช่วงนี้ทุเรียนก็เต็มตลาดเลยเยอะมาก
เยอะมากเลยแล้วถามท่านอธิบดีครับว่าภัยแล้งแบบนี้อากาศร้อนแบบนี้เนี่ยส่งผลกับเรื่องราวของทุเรียนยังไงบ้างอะครับท่านครับ
โอเคเดี๋ยวก่อนไปทุเรียนผมมามาผักอีกนิดหนึ่ง
ๆ ได้
อ่า
นะ
ค่ะ
นิดเดียวกลับมานิดเดียวนะครับก็โชคดีนะครับสภาวะอากาศในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีฝนลงมาบ้าง
ค่ะ
ครับ
นะครับก็ยังไม่แย่แต่ก็ถือว่ายังดีกว่าไม่มีนะครับมันก็ส่งผลให้
ค่ะ
เรื่องของผักเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วส่วนหนึ่งนะครับทาง
อืม
ทาง <coughs> กรมการค้าภายในเองนะครับโดยนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านภูมิธรรมเวชยชัยเองนะครับ ท่านก็ให้ทางกรมการค้าภายในแล้วก็สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทุกจังหวัดนะมีการติดตามสถานการณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของผักนะครับว่าตรงไหนนะครับถ้าผักไม่พอนะครับเราใช้กลไกของสมาคมตลาดกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองนะครับตลาดสีเมืองนะครับอ่าแล้วก็ตลาดในความส่งเสริมของกรมการค้าภายในที่เป็นตลาดใหญ่เนี่ยนะครับเชื่อมโยงผักไปยังตลาดสดต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เราก็มีการเริ่มดำเนินการไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับนะครับเพื่อที่จะประคับประคองนะครับให้สินค้ามีในตลาดอย่างเพียงพอแล้วก็ราคาไม่มีผลกระทบนะครับตอนนี้กลับมาทุเรียน
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับทุเรียนก็เป็นพืชเกษตรเหมือนกันนะครับในสภาวะอากาศที่ร้อนมากกว่าปกติเนี่ยก็จะเห็นได้ยินข่าวว่ามีทุเรียนแตกทุเรียนแต่ตอนนี้อากาศสภาวะเนี่ยเท่าที่เช็คอยู่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับเรื่องของทุเรียนแตกแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทุเรียนแตกนะครับเราก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะแกะนะครับแล้วก็
อืม ครับ
นำไปจำหน่ายได้นะครับเพราะว่ามันเป็นแตกแต่ว่าถ้ามันแตกแล้วไม่สุกนี่ก็มันมันก็จำหน่ายไม่ได้นะครับนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูก็
ครับ อืม
มันเป็นส่วนส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นปีนี้นะครับถ้าถามว่าทุเรียนเอ่อเป็นอย่างไรนะครับราคาทุเรียนปีนี้ดีมากนะครับแล้วก็
อืม
ทางกรมการค้าภายในเองนะครับก็พยายามนะครับใช้มาตรการบริหารจัดการผลไม้ปีหกเจ็ดซึ่งซึ่งท่านรองนายกภูมิธรรมเองท่านก็ได้เคาะมาตรการเหล่านี้เป็นมาตรการเชิงรุกกันนะครับเราวางแผนกันตั้งแต่ช่วงพฤศจิกายนนะครับก็ปีนี้ครับราคาทุเรียนเนี่ยถือว่าดีแล้วก็ดีกว่าปีก่อนด้วย
ครับ
นะครับ นะฮะปีนี้นี่ราคาเมื่อวานนี้ปิดตลาดเมื่อคืนนี้อยู่ที่รู้สึกก็ร้อยร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบเข้าไปแล้วนะครับ
เท่าไหร่ครับ โอ
อื
้
นะครับแล้วบางที่ก็บอกว่าถึงสองร้อยก็มีนะครับก็
ม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวสวนทุเรียนนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นตัวที่ เกรดย่อลงมาหน่อยนึงนะครับเป็นเกรด
อืม
ซีนะครับก็อยู่ที่ร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบห้าบาทเมื่อคืนนี้นะครับ
อืมค่ะ
นะฮะแล้วก็ตัวที่อาจจะเป็นตัวดีตัวตกไซส์นะครับนะครับก็อยู่ที่ร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบซึ่งปีที่แล้วนี่ก็อยู่ที่ประมาณเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีนะครับ
อืม
อืม
นี่
สำหรับปีนี้สำหรับทุเรียนนะ
แสดงว่า
นี่
แล้วก็
ปีนี้ราคาดี
ในกลุ่มเบญจพรรณนะกลุ่ม
ครับเป็นยัง
ค่ะ
เบญจพรรณ
ไงบ้างครับ
กาดยาวชะนีกระดุมอะไรพวกนี้นะฮะในภาคตะวันออกนี่หมดไปตั้งแต่เมื่อสองสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนแล้วนะครับ
ครับ
อืม
หมดไปแล้วตอนนี้เราเหลือหมอนทองซึ่งเป็นพระเอกของเรานะตอนนี้ก็
ครับ
ค่ะ
ออกไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็เชื่อว่าเอ่อสถานการณ์ตอนนี้นะครับราคาน่าจะไปได้ดีแล้วก็ตลาดส่งออกของเราก็ยังไปได้ดีด้วยนะครับปีนี้ว่าเป็นอีกปีทองสำหรับทุเรียนนะ
ครับ ทุเรียนเนาะ นอกจากเรื่องของผักและอ่าข้าวใจแล้วตอนนี้เรื่องของปัจจัยต่างๆ ทุเรียนและผลไม้อื่นๆแล้วฮะท่านครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ เรื่องของราคาครับ
ผลไม้อื่นๆก็เหมือนกันครับในเรื่องสภาวะอากาศนี้ย่อมย่อมส่งผลต่อสินค้าเกษตรนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราก็มีการเตรียมมาตรการนะครับเชิงรุกที่จะเข้าไปเชื่อมโยงต่างๆนะครับซึ่งเราสำหรับผลไม้ตัวอื่นๆเนี่ยนะครับทุกตัวนะครับในภายใต้มาตรการบริหารจัดการผลไม้ปีหกเจ็ดนะครับที่
อืม
ทางท่านรองนายกภูมิธรรมได้เคาะเอาไว้เนี่ยทั้งหกแนวทางยี่สิบห้า แผนงานนะครับอันนี้เนี่ยเราเตรียมมาตรการเอาไว้ตั้งแต่ในเรื่องของมาตรการการผลิตการแปรรูปนะครับ
ครับ
มาตรการส่งเสริมตลาดในประเทศมาตรการส่งเสริมตลาดในต่างประเทศนะครับมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการค้านะครับ
ค่ะ
มาตรการอำนวยความสะดวกทางการค้าแล้วก็มาตรการทางด้านกฎหมายด้วยนะครับซึ่ง
ครับ อื ม
เราใช้ควบคู่กันทั้งหมดทั้งมาตรการบริหารจัดการแล้วก็มาตรการทางกฎหมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับปีนี้เนี่ยได้เตรียมมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของการแปรรูปทุเรียนเอาไว้เป็นทุเรียนแช่แข็ง
อืม ครับ
น่าน่าจะไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าอันนี้ถือว่าทุเรียนอดี
ขายหมด ขาย
นะครับ
ขายหมดแน่นอนไม่ไม่
แล้วก็
ไม่ต้องไปแปรรูปแล้วอะครับ
เหลือ
กรมการค้าภายในเองนะครับก็ต้องขอบคุณทางห้างต่างๆนะครับที่ได้ร่วมมือกับทางกรมการค้าภายในในการจัดกิจกรรมนะครับในเรื่องของรณรงค์บริโภคผลไม้นะครับก็ท่านก็จะเห็นมีการจัดบุฟเฟ่ผลไม้
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับก็ก็ถือตรงเจอตรงไหนนะครับผลไม้เจอตรงไหนนะทานได้หมดนะครับไม่ต้องในห้างก็ได้
ครับ
ที่ไหนก็ได้นะครับถือว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทั้งหมดนะครับ
ราคาดีหมดเลยตอนนี้พี่น้องชาวสวนนะฮะที่ปลูกผลไม้
อืม
ครับ
ก็ชื่นใจ
มะม่วงเนาะมะม่วง
เออ
แล้วก็บอกได้ดีปีนี้มะม่วงก็
สุกใช่ไหม
มังคุด
ดีนะปีนี้ก็มา
มังคุดก็ดีใช่ไหมครับมังคุดก็ราคาดีตอนนี้ครับ
ครับ มังคุด มังคุดเนี่ยผมไม่รู้นะผมผมทานแล้วปีนี้ถือว่าอร่อยมากนะ
อร่อย อืม
อร่อยอร่อยมากแล้วก็มังคุดปีนี้อาจจะลูกเล็กย่อมมานิดนึงนะครับก็สภาวะอากาศแต่ว่า
ครับ
ความอร่อยของเขาก็ยังยังเหมือนเดิมนะแล้วก็ผมไม่อันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวว่ารสผมว่ารสชาติมัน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 เข้มข้นขึ้น
อืม
อื
นะ
นี่
ม
ต่างชาติก็ชอบนะฮะ
นะผม
ต่างชาตินี่ชอบผลไม้ไทยมากๆเลยนี่นี่นี่
อุ้ยมังคุด
เออแล้วเราเราทานแล้วหยุดไม่ได้จริงๆมังคุด
ค่ะเห็นแล้วหนู
<laughs> มันเพลินมาก
ต้องต้องรีบทาน
ก็อยากทานเลยตอนนี้
เลย ทานแล้วมันเย็นด้วยนะ ทานแล้วมันเย็นชื่นใจจริงๆนะฮะ
ครับ
ผลไม้ต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าราคาดีชาวสวนยางก็
ครับ
happy มีความสุขในส่วนของทางกรมการค้าภายในครับ
ครับ
ในเรื่องของการดูแลราคาสินค้ามาตรการหลักๆเลยที่ท่านวางไว้เนี่ยในการดูแลสินค้าเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมีมาตรการอะไรเป็นมาตรการสำคัญบ้างอะครับท่านครับ
หลักๆนะคือการการกำกับดูแลในเรื่องของรัฐนะครับอันนี้เนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านภูมิธรรมเองนะครับท่านก็ได้ให้ ให้แนวทางเอาไว้นะครับการบริหาร
ครับ
ค่ะ
จัดการก็คือต้องดูสมดุลทุกฝ่ายนะครับเพราะว่าเอ่อเราจะดูฝ่ายใดฝ่ายใดไม่ได้เพราะลูกค้าเราเนี่ยมีทั้ง ตัวเกษตรกรผู้ประกอบการแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นทั้งทั้งสามฝ่ายเนี่ยต้องไปร่วมกันให้ได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องมีมาตรการทั้งในมาตรการเชิงบริหารจัดการแล้วก็มาตรการทางกฎหมายควบคู่กันไป
อืม อืม
นะครับอย่างมาตรการเชิงบริหารจัดการที่ผมยกตัวอย่างให้ดูก็แล้วกัน
ครับ
นะครับก็คือเรื่องของรถการจัดรถโมบายธงฟ้านะครับที่ตอนนี้เนี่ยในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเรามีการวิ่งนะครับจัดจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดนะครับ
อืม
นะเกือบร้อยรายการนะประมาณร้อยรายการที่จำเป็นนะโดยเฉพาะที่จำเป็นกับการครองชีพนะครับแล้วก็ลดราคาลงมานะครับซึ่งเป็นในนี้เป็นต้องขอบคุณทางผู้ประกอบการซัพพลายเออร์นะครับที่จัดส่งสินค้าในราคาพิเศษนะครับให้ทางกรมการค้าภายในไปจัดจำหน่ายซึ่งเราก็ไปจำหน่ายในจากการเคหะบ้างนะครับในแฟลตต่างๆบ้างตามชุมชนต่างๆบ้างก็ต้องขอบคุณทางแกนนำนะของชุมชนที่ได้ประสานงานมานะครับแล้วก็สามารถติดตามรถโมบายของเรานะได้ที่
ครับ อืม
เว็บไซต์ของกรมการค้าภายในหรือใช้ ไลน์ แอดโมบายพาณิชย์ก็ได้นะครับอันนี้ก็สามารถไปดูว่า
อืม อ๋อ
รถโมบายเราไปอยู่ตรงไหนมีอะไรบ้างอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
ติดตามผลไม้ฤดูกาลสินค้าฤดูกาลได้ที่รถโมบายเหมือนกันนะครับเพราะเราก็จะเชื่อมโยงจากแหล่งผลิตนะครับมาจำหน่ายโดยตรงให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะ
อืม
อีกอันนึงนะครับก็คือการจัดมาตรการธงฟ้าต่างๆนะครับ
ครับ
กับโครงการธงฟ้าต่างๆที่จะลงไปในพื้นที่ต่างๆนะครับนะแล้วก็รวมทั้งมาตรการในเรื่องของการร่วมมือกับภาคีเครือข่ายที่เป็น ผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ผู้ ผู้ให้บริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์ไทยอะไรพวกนี้นะครับที่จะลดภาระค่าครองชีพในเรื่องของการส่งสินค้านะครับหรือการเป็นพ่อค้าแม่ขายออนไลน์นะครับก็สามารถใช้บริการตรงนี้ได้นะครับแล้วก็อีกหลายๆมาตรการนะครับส่วนมาตรการทางกฎหมายนั้นนะครับเราก็
อืม ครับ อืม นี่
จะมีการกำกับดูแลแล้วก็ติดตามสินค้านะครับตั้งแต่สินค้าที่เป็นสินค้าทั่วไปนะครับเป็น priority list นะครับแล้วก็ watch list แล้วก็
ค่ะ
sensitive list ต่างๆนะครับ
ครับ
ซึ่งจะมีการติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งสินค้าที่มีอยู่ทั้งหมด
อืม
สิบแปด หมวดเนี่ยเรามีการติดตามอย่างใกล้ชิดทุกวันนะครับ
ครับ
อืม
ก็ก็ขอให้สบายใจนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของมาตรการในเรื่องของการดูแลความเป็นธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชั่งตวงวัดก็ตามนะครับกระทั่ง
ค่ะ
อืม
นะครับความเที่ยงตรงต่างๆนะครับอันนี้เราก็มีการดูแลเพื่อให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
นี่นะฮะก็จะเห็นว่าทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นี่เข้มข้นในเรื่องของการดูแลปัญหาในทุกๆปัญหาของพี่น้องประชาชน อีกหนึ่งเรื่องครับถามแทนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง เปิดเทอมละค่าใช้จ่ายสูงเหลือเกินนี่นะฮะถามในส่วนตรงนี้ครับว่ากรมการค้าภายในเนี่ยมีมาตรการในการเข้ามาช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองยังไงบ้างอะครับในช่วงนี้ฮะ
ครับ ครับตัวนี้เป็นยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างเลยนะครับมาตรการบริหารที่ทางกรมการค้าภายในพยายามทำแล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยร่วมกับทางผู้ประกอบการนะครับในช่วงเทศกาลเปิดเทอมนะครับ
ครับ อืม
เรารู้สึกจะเปิดมาได้สองวันแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะวัน
นะครับแต่ว่าเราจัดมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนนะครับแล้วเราก็จะสิ้นสุด สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับภายใต้โครงการพาณิชย์สั่งลุยลดราคา
ครับ
Back to School สองพันยี่สิบสี่
อื ม
อื
นะครับซึ่งเราจัดยาวตั้งแต่
ม
ยี่สิบห้า เมษายนก่อนหน้านี้ได้ตั้งแต่ให้คุณพ่อคุณแม่ไปจับจ่ายใช้สอยนะครับแล้วก็ยาวไปจนถึงวันที่
ครับ
สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับซึ่งเรามีผู้ประกอบการมาร่วมกับเรา
อืม
สามสิบเอ็ด รายนะครับ
ครับ
แล้วก็มีสินค้านะครับที่มาร่วมกับเราแบ่งเป็นสามกลุ่ม สิบสอง หมวดนะครับแล้วก็ แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบ รายการนะครับซึ่งมากกว่าปีที่แล้วนะครับนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ดี
โดยสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยก็มีทั้งหมดเก้า เก้ากลุ่มเก้าหมวดด้วยกันก็คือเครื่องแบบนักเรียนรองเท้าถุงเท้ากระเป๋านักเรียนตำราเรียนหนังสือเครื่องเขียนเครื่องสื่อสื่อการเรียนการสอนอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์สำนักงานโต๊ะเก้าอี้นักเรียนนะครับแล้วก็ชุด
อืม โอ้สำคัญ
อืม
กีฬา
ค่ะ
อืม
ของนักเรียนน้องๆหนูๆนะครับ
ลดราคาหมดเลย อา
อุปโภคบริโภคลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
นะครับกลุ่มบริการนะครับกลุ่มบริการก็เป็นพวกอินเทอร์เน็ตแล้วก็ขนส่งโลจิสติกส์นะครับอย่างอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ที่จะมีซิมการ์ดออกมาจะมีบริการพวกนี้ออกมานะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางผู้ให้บริการไม่ว่าจะเป็น True หรือ เอ ไอ เอส ก็ตามนะครับ
ครับ
อันนี้ลดสูงสุดถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีแพ็กเกจต่างๆออกมานะครับสำหรับน้องๆที่เอ่ออยากจะใช้สื่อที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะตอนนี้ต้องจำเป็นต้องใช้แล้วนะ
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
มันก็เข้าถึงง่ายคนนะครับ search ง่ายนะครับและโลจิสติกก็คือไปรษณีย์
ครับ
นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นการให้บริการกับร้านค้าที่จะต้องการส่งสินค้าไปให้คุณพ่อคุณแม่ที่สั่งออนไลน์หรืออะไรเนี่ยนะครับอันนี้ก็ลดราคาลงไปนะครับก็จะถือว่าเป็นการคิดค่าบริการที่ถูกลงไปด้วยนะครับก็ลดสูงสุดถึง
ค่ะ
ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้สำหรับไปรษณีย์นะครับ
อืม
แล้วนอกจากนั้นนะครับก็ยอดนิยมครับเป็นสินค้ากลุ่มออนไลน์นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็น Shopee กับ Lazada นะครับ
อ
อื
ที่มาร่วม
า
ม
ครับแล้วก็มีการเก็บโค้ดลดราคาก็สูงสุดกันถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
นี่ก็นะครับภายใต้นโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับที่ท่าน
ครับ
สั่งลุยลดราคา Back to School สองพันยี่สิบสี่นะครับก็ยังจับจ่ายใช้สอยได้นะครับในห้างต่างๆนะครับก็ลดสูงสุดถึง
นี่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ของกรมการค้าภายในครับผม
ครับ นี่ฟังแบบนี้แล้วผู้ปกครองชื่นใจเลย
อืม ชื่นใจ
ทั้งเรื่องของภาครัฐเองนะฮะ ก็เข้าอกเข้าใจเรื่องราวของภาระค่าครองชีพที่มันสูง สั่งลดราคาทุกอย่างเลย เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนด้วยอืมนะฮะ
ค่ะ
ในช่วงท้ายตรงนี้ครับ ท่านอธิบดีครับ อยากให้ท่านฝากกับคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการอยู่ตอนนี้เลย เรื่องของความมั่นใจเลยว่าสินค้าต่างๆ ที่ขายอยู่ในท้องตลาดต่อไปนี้ มั่นใจได้เลยว่าเราจะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ยังไงบ้างครับ
ครับก็กลับเรียนนะครับว่า เราจะร่วมไปกันอยู่ได้นะครับเพราะทุกคนก็ต้องอยู่ด้วยกันได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนนะครับผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนนะครับก็ต้องไปด้วยกันได้หมดนะครับก็ต้องใช้หลักของการสมดุลนะครับเพราะฉะนั้นกรมการค้าภายในก็จะมีการติดตามนะครับสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ดูแลให้ความเป็นธรรมกับทั้งพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับซึ่งทุกฝ่ายต้องไปด้วยกันได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเรา ตั้งใจแล้วว่าเราจะช่วยเหลือให้ประเทศชาติบ้านเมืองเราไปกันได้นะครับอันนี้ผมว่าถ้าจุดตรงนี้เนี่ยเราจุดร่วมกันเนี่ยมันก็น่าจะไปได้ครับเราก็น่าจะผ่านพ้นช่วงวิกฤตช่วงนี้ไปได้ครับ
ครับ วันนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะ
ท่านอธิบดีกรมการค้าภายใน ท่านวัฒนศักย์เสือเอี่ยมนะฮะ ที่วันนี้ให้ความกระจ่างและเรื่องราวของข้าวของต่างๆ แล้วก็เข้ามาดูแลและก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับแล้วก็
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่นะฮะเรื่องราวของปัจจัยต่างๆอากาศมันร้อนน้องเมย์
ใช่
นะฮะภูมิอากาศมันร้อนมันแรงเหลือเกินผักมันก็เลยแพงอย่างผักชีต้นหอมต่างๆอ่อนไหว
ผักที่เขาบอกว่ามีความอ่อนไหวมีความบอบบางนะคะ
อื ม
และอย่างอย่างที่บอกไข่ไก่ด้วย เห็นว่าปรับราคาขึ้นกันแต่ก็
นี่นะฮะ
ทางกรมการค้าภายในก็ได้จะได้เข้าไปควบคุมละ
เข้ามาควบคุมแล้วเข้ามาควบคุมและดูแลแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรถโมบายธงฟ้าด้วยนะฮะใครที่ชื่นชอบ
อ่า
เข้าไปเลยฮะตามจุดต่างๆคอนโดนะฮะหมู่บ้งหมู่บ้านต่างๆนี่ราคาประหยัดราคาพิเศษด้วยนะฮะและที่สำคัญคือคุณพ่อคุณแม่ฝากย้ำเลยนี่กับพาณิชย์สั่งลุย Back to School สองพันยี่สิบสี่
สองพันยี่สิบสี่เออลดถึง
เสื้อนักเรียน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
จำเป็นหมดเลยนะชุดกีฬากระเป๋าถุงเท้าอะไรต่างๆลดหมดเลยฮะ
จำเป็นทุกอย่าง และที่สำคัญอย่างที่บอกขนาดซิมการ์ด
ก็เข้าไปดูได้ อืม
ที่ใส่โทรศัพท์แบบน้องๆเดี๋ยวนี้เนาะเขาต้องใช้แบบออนไลน์แท็บเล็ตก็ยังลดราคาให้ด้วยทุกอย่างจริงๆนะคะก็ผู้ปกครองทุกท่านก็อุ่นใจได้นิดนึงเนาะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของเราไปได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ อ่าคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งดูรายการอยู่นะฮะก็นี่แหละฮะคือเรื่องราวที่กระทรวงพาณิชย์นะฮะโดยท่านรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะท่านรองนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับที่เข้ามากำกับดูแลเรื่องนี้โดยตรงเลยเพื่อเข้าใจอ่ะท่านก็เข้าใจในเรื่องของการใช้การจ่ายต่างๆลดภาระค่าใช้จ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนี่คือคอนเซ็ปต์หลักนะฮะในการที่จะทำให้ชีวิตและก็ความเป็นอยู่ของทุกๆคนดีขึ้นนั่นเองนะครับ